สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาซ่อมทีวี LCD ยี่ห้อ Philips นะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับว่าทีวีเครื่องนี้อาการ เสียเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ไฟ standby ติดนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดคำสั่ง on นะครับก็คือ power on ที่เครื่องติด กดที่ปุ่มข้างเครื่องเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้าเรากดปุ่ม power on นะครับหรือกดปุ่ม power เนี่ยสถานะของ LED เนี่ยนะครับจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวนะครับ หรืออาจจะแดงเป็น สีอื่นนะครับอย่างเช่นสีน้ำเงิน นะฮะนั่นหมายความว่าเครื่องสามารถสั่งงานได้นะครับ แต่ตรงนี้เครื่องนี้นะครับผมกดแล้วนะฮะก็ สถานะก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองใช้รีโมทนะครับ ใช้รีโมท นะลองสั่งงานดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ไม่แน่นะครับบางเครื่องเนี่ย ปุ่มหลังเครื่องนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนานๆนะมันอาจจะใช้ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวผมใช้รีโมทกดดูก่อนแล้วกันนะครับว่า สามารถสั่งงานได้ไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นรีโมทของตัวของเขาเองนะครับที่ติดมากับเครื่อง นะฮะ ก็เดี๋ยวผมกดไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสั่งงานด้วยรีโมทก็เหมือนเดิมนะครับ นะสรุปนะฮะ ไม่ว่าเราจะกดข้างๆเครื่องนะครับปุ่ม power on นะครับแล้วก็สั่งงานที่รีโมทนะครับเครื่องก็ไม่สามารถที่จะติดขึ้นมาได้นะครับ นะก็แสดงว่า มีปัญหานะครับเครื่องนี้มีปัญหาที่ ภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะซ่อมนะครับ ว่าข้างในมีอุปกรณ์ตัวไหนที่มัน เกิดความเสียหายนะครับหรือเสียหรือเปล่า ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับ การซ่อมนะครับ ก็อย่าไปแกะซ่อมเอง นะฮะถ้าเครื่องมีปัญหาเนี่ยนะครับก็ปรึกษา ร้านซ่อม นะครับถ้าท่านแกะเครื่องเองนะครับโดยที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์เนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นอันตรายต่อตัวท่านเองนะครับแล้วก็เกิดความเสียหายกับเครื่องได้นะครับก็ฝากไว้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ลงมือซ่อมเครื่องนี้กันเลยนะครับว่า เกิดปัญหาอะไรนะครับถึงไม่สามารถ เปิดติดนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้แกะ ฝาหลังเครื่องออกมาแล้วนะครับ อุปกรณ์ภายในนะครับของ รุ่นนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของบอร์ด supply ก่อนนะครับ บอร์ด supply นะ อาการติด standby เนี่ยนะครับ นะอันดับแรกนะครับที่เราสงสัยก็จะ สงสัยในส่วนของบอร์ด supply ก่อนนะครับ นะเราก็มาดูว่า ในบอร์ด supply เนี่ยอุปกรณ์มีการ เกิดความเสียหายหรือเปล่านะครับ นะ C ไม่บวมนะครับเห็นไหมฮะ C ไม่บวม นะครับแล้วก็ไปดูพวก ในส่วนของ MOSFET นะครับ C ตัวเนี้ยนะครับที่ชอบ ระเบิดแตกนะครับ MOSFET ช็อตนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือเราดูด้วยตาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชุด standby นะครับชุด standby ไม่น่ามีปัญหานะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่นะฮะชุด standby มีหม้อแปลงนะครับแล้วก็ IC นะฮะเพราะว่า แรงไฟ standby ออกแล้วนะครับติดที่หน้าเครื่องนะฮะ เรามาดูแรงไฟที่เกิดขึ้นนะครับ นะฮะ ชุด standby เนี่ยนะครับแรงไฟก็จะอยู่ที่3บวก 3.3 เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีแรงไฟ 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์ เห็นไหมฮะ แต่ชุด standby เนี่ยนะครับผมว่าน่าจะออกไปแล้วนะครับเพราะว่า LED หน้าเครื่องติดนะครับก็คือสถานะ LED มันติดนะฮะ 3.3 น่าจะ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ 3.3 ติดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็จะมาดูว่า 24 โวลต์ที่ออกมาเนี่ยนะครับจะต้องได้รับคำสั่งจาก ตัวเมนบอร์ดตัวนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้คือเมนบอร์ดนะครับจะต้องได้รับคำสั่งจากเมนบอร์ดก่อน นะ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น เวลาผมกดคำสั่ง power on นะครับเนี่ยกดคำสั่ง power on เนี่ยนะครับ คำสั่งที่ผมกดเนี่ยนะครับมันจะวิ่งตามเส้นนี้ไป นะฮะมันจะวิ่งตามเส้นนี้ไป แล้ว มาสั่งให้ เมนบอร์ดเนี่ยทำงานนะครับก็คือมาสั่งให้ CPU นะครับเกิดการทำงานนะครับ พอ CPU เกิดการทำงาน นะฮะก็จะมีคำสั่ง power on นะครับคำสั่ง power on นะครับออกมาเส้นนี้ CPU ตัวนี้นะครับทำงานก็จะเกิดคำสั่ง power on ออกมาเส้นนี้ นะครับเดี๋ยวก็จะมาสั่งให้ ไอตัว supply นะครับซึ่งเป็นชุดนี้นะครับเนี่ย ซึ่งเป็นชุดนี้ นะครับ ทำให้ supply เนี่ย มาสั่งให้ supply นะครับเกิดการทำงานนะครับ เกิดการทำงานเราก็จะได้แรงไฟออกมาก็คือแรงไฟ24 โวลต์ นะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือการทำงานแบบคร่าวๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะลองวัดไฟดูนะครับว่า มีไฟ มีคำสั่ง power on มาหรือเปล่า นะครับถ้าไม่มีแล้วผมจะลองหลอกนะครับหลอกให้ supply ทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปว่า supply ใช้ได้หรือเปล่าหรือว่าเมนบอร์ด นะครับเสีย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็วัดไฟดูก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ยี่ห้อ Philips เนี่ยนะครับเวลาเราเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยนะฮะนี่ครับ รีเลย์ตัวเนี้ยนะครับมันต้องทำงาน นะครับเราจะได้ยินเสียงต๊อกรีเลย์ต๊อกทำงานเลยนะครับแต่นี่เงียบนะครับเดี๋ยวผมวัดไฟดูก่อนนะครับวัดไฟที่ขา นะครับน่าจะเป็นขา3นะครับ น่าจะเป็นขา3 1 2 3นะครับ นี่ฮะ ขา3ก็คือไฟ standby นะครับ 3.3 โวลต์นะครับ นี่นะครับตัวนี้มีนะฮะส่วนขาอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นไฟ24 โวลต์นะครับ แต่24 โวลต์เนี่ยนะครับไม่มีขึ้นมานะฮะอันนี้ก็ผมวัดไปนะครับ นะฮะเนี่ย จิ้มลงไปนะครับไม่มีขึ้นมานะครับ24 โวลต์ไม่มีขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย standby ที่ออกแล้วแน่นอนนะครับชัวร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองหลอก นะครับหลอกให้ไฟ24 โวลต์นี้จ่ายก่อนนะครับ วิธีหลอกก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็จ้ำในส่วนของไฟ 3.3 เนี่ยนะครับ มาใส่ในส่วนของ คำสั่ง power on นะครับตัวนี้นะครับจากขา 3 อีกฝั่งหนึ่งนะครับมาขา 2 เห็นไหมครับ นะ P on นะครับข้างบนจะเป็น BL on นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองหลอกให้ไฟ 24 โวลต์จ่ายก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า supply ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองก่อน หลังจาก นะครับที่ผมได้จ้ำนะครับอันนี้ก็คือ วิธีจ้ำของผมนะครับก็คือจ้ำขา3ไปขา2นะครับ ก็ทำแบบง่ายๆนะฮะจ้ำแบบนี้นะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ผ่านเนาะ นะครับพอจ้ำเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ วัดไฟดูนะครับเห็นไหมฮะ เราจะได้ยินเสียงรีเลย์นะครับลองใหม่นะครับ ผมจะพาเข้าไปใกล้ๆรีเลย์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟังเสียงนะครับ นี่ฮะได้ยินไหมครับ เราจะได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานนะครับนี่ เห็นไหมครับ ได้ยินเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาผมจ้ำ 3.3 นะครับมาใส่ power on เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาเช็ค นะครับไฟ 24 โวลต์ดูนะครับว่า ทำงานหรือเปล่านะครับ เห็นไหมฮะโอ้ดีขึ้นสูงมากเลยนะครับปรับสเกลมิเตอร์ก่อน นี่ครับ เนี่ยนะฮะไฟ 24 โวลต์มานะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ24 โวลต์มานะครับ ไฟ 24 โวลต์มาเนาะ นี่นะฮะ 24 โวลต์มานะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือผมได้หลอก นะครับในส่วนของไฟ standby นะครับแล้วก็ จัมเข้ามาที่ไฟ power on นะครับเพื่อให้บอร์ดมันทำงาน นะครับจากนั้น ไฟ 24 โวลต์นะครับจ่ายนะฮะนั่นหมายความว่า บอร์ดทำงานปกตินะครับบอร์ดทำงานปกติเดี๋ยวผมจะ มา หลอกให้ ในส่วนของ backlight ทำงานนะครับหลอกในส่วนของ backlight ทำงานนะครับ รุ่นนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับบางรุ่นเนี่ย นะฮะเวลาหลอกเนี่ย บอกหลอก backlight เนี่ยนะครับมันจะทำงานแค่แวบเดียวนะครับเพราะว่าวงจร backlight เนี่ยนะครับมันจะมีการเช็ค protection อยู่นะครับนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวผมลองหลอกรุ่นนี้ก่อนนะครับว่า มันจะติด นะสว่างตลอดหรือว่าติดแล้วก็ดับนะครับแต่ถ้าติดแล้วก็ดับหรือว่าสว่างตลอดเนี่ยก็ด้านหมายความว่าภาคจ่ายไฟเนี่ยทำงานปกตินะครับ นะสรุปเลยนะครับส่วนตัวที่เสียเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่เมนบอร์ดนะครับเดี๋ยวผมลองหลอก backlight ดูนะครับ วิธีหลอกนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ จ้ำไฟ 3.3 นะครับ จ้ำไฟ 3.3 เนี่ยนะครับ มาเข้า เดี๋ยวทำกล้องชัดมาเข้าตรง BL on นะครับ BL on นะฮะเราจะเห็นว่าเห็นไหมครับ BL on ตรงนี้นะครับ 3.3 จ้ำเลยนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ โอเคครับผมได้จ้ำ ไฟ 3.3 เนี่ยนะครับมาใส่ที่ ตัว BL on แล้วนะครับนี่นะฮะวิธีจ้ำของผมนะครับอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับนะ อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะเห็นไหมครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดูนะครับว่า backlight ติดหรือเปล่านะครับ นะให้เรามองที่รูนี้นะครับ ดูตรงรูที่มันเป็น backlight นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะครับถ้ามันติดก็แสดงว่า supply ปกตินะครับก็คือติดระดับหรือว่าติดตลอดนะครับก็สรุปได้เลยว่า supply ทำงานปกตินะฮะ เห็นไหมครับ นะฮะ มันจะแวบหนึ่งอะครับ เห็นไหมครับนี่ฮะมันจะแวบหนึ่งนะฮะ เนี่ยนะฮะสาเหตุที่มัน ติดระดับเนี่ยนะเพราะว่าวงจร protection นะครับของ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันตรวจสอบนะครับมันตรวจสอบนะฮะพอมันตรวจสอบพันนะครับ นะ ตรวจสอบ OPP ไม่เจอนะครับมันก็จะสั่งตัดเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ สรุปแล้ว supply ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนบอร์ดนะครับ งานนี้งานใหญ่งานช้างนะครับเมนบอร์ด เดี๋ยวผมจะ ลองซ่อมเมนบอร์ดดูนะครับ ว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้ก็ส่วนมากก็ซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน C นะครับเปลี่ยน C พวกนี้ดูนะครับพื้นฐาน basic เลยนะครับนะของ Philips นะส่วนมาก C พวกนี้จะมีปัญหา นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนก่อนนะครับเนี่ย C พวกนี้นะเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนหายก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไม่หายก็คงจะ นั่นแหละครับนะต้องหาวิธีซ่อมให้ลูกค้า โอเคครับ หลังจากที่ผมได้เปลี่ยน C ไปแล้วนะครับอันนี้ผมเปลี่ยน C ไปก่อนนะครับนี่นะฮะเปลี่ยนไป2ตัวนะครับเห็น มันปูดๆนะฮะนี่นะฮะ มันจะปูดๆนิดนึงนะครับซึ่งก็ จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ C ตัวนี้ นะฮะแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ไปนะครับ เห็นไหมฮะ2ตัว นะครับ เปลี่ยน C ไป2ตัว นะครับนี่ เดี๋ยว เรามาลองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่า มันจะติดหรือเปล่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กดูเนาะ หลังจากที่เปลี่ยน C ไป2ตัว นะฮะ ก็ นะครับหลอด backlight ติดนะครับเห็นไหมฮะ หลอด backlight ติดนะครับแต่สิ่งที่ตามมานะครับโอ้โห ควันขึ้นเลยนะครับ เนี่ยฮะโอ้โห งานเข้าเลยนะครับ สิไปต่อหรือพอสำนี้ หลังจาก ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผมได้ซ่อม บอร์ดไปนะครับ ซ่อม ไอตัว เปลี่ยน capacitor ไปนะครับที่มันบวมๆนะฮะแล้วก็เสียบปลั๊กดูนะครับ ผลที่เกิดขึ้นนะครับ ควันขึ้นนะครับ <laughs> นะฮะแล้วมาดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะควันขึ้นตรงที่หม้อแปลงอินเวอร์เตอร์นะครับ นะ ไปแล้วนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะไม่เหลือ นี่นะครับ ควันขึ้นเลย นี่นะครับ หายไปแล้วนะครับ นี่ นะ จอเป็นอย่างนี้อีกนะครับ โอ้ควันขึ้นที่หม้อแปลง นะครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เกิดอะไรขึ้น นะครับ นะควันหายไปแล้วนะครับแต่กี้นี้ควันขึ้นเลย เกิดอะไรขึ้นนะฮะ หลวมหรือเปล่า ไม่หลวมนะครับ แต่ติดไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะครับ เครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าจอเป็นลักษณะแบบนี้อ้าว ทำไมมันหลายอาการอย่างนี้ครับ ก็ น่าจะจอเสียหรือเปล่านะครับอันนี้ ไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวผมต้อง เช็คอีกทีหนึ่งนะครับเช็ค T-con อีกทีหนึ่งว่า T-con เสียด้วยหรือเปล่า นะฮะ โอ้ งานนี้เยอะเลยนะครับยังไงเดี๋ยวผมประเมินลูกค้าก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับถ้าไม่ไหวก็คงจะจบคลิปประมาณนี้นะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะครับ ทีวีเครื่องนี้ เป็นหลายอาการมากนะฮะอาการที่หนึ่งก็คือที่เอามานะครับ เปิดไม่ติดนะครับไฟ standby ติดอย่างเดียวนะครับผมได้ทำการเปลี่ยน C ไป นะครับ C ที่เมนบอร์ดนะครับ C ที่เมนบอร์ดแล้วก็ล้างเมนบอร์ดนะครับ จากนั้นก็เอามาทดสอบนะครับอย่างที่เราเห็นตามคลิปนะฮะ พอทดสอบเสร็จนะครับควันขึ้นเลยนะครับ ขึ้นขโมงเลยขึ้นที่หม้อแปลง อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับขึ้นหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์นะครับ พอควันขึ้นเสร็จนะครับแต่ไม่ดับนะฮะก็ backlight ติดปกตินะครับแต่ว่าภาพที่เกิดขึ้นนะครับ นะเดี๋ยวผมเสียบดูอีกทีนึงนะครับภาพที่เกิดขึ้น ดูหน้าจอที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เหมือนกับไฟเลี้ยงจอ ไม่มีมานะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เป็นไปได้นะครับ ทีคอนก็น่าจะมีปัญหาหรือไม่ก็จอนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมขอสรุปแค่นี้นะครับนะต้อง ประเมินลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะซ่อมเปล่าถ้าไม่ซ่อมก็คงจะคืนเครื่องไป นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ